ความฝันของเด็กคนหนึ่งที่ฝันอยากจะมีบ้าน มีรถเป็นความฝันที่ดูจะเกินความคิดของเด็กวัยเพียง7 ขวบ เด็กชายเติ้ลฝันถึงสิ่งเหล่านี้ก็เพราะเขาอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาให้ผู้หญิงคนนี้
แค่เนี้ย ขอยาแก้ปวดเลย อืแกเหม็นเหม็นนะ
ฝีมือน้องเติ้ล
ฝีมือน้องอะค่ะดุก็ไม่ฟัง บอกไม่ให้วาดก็ไม่ฟัง บอกว่ามันสกปรก
นอกจากนี้แล้วเติ้ลก็มีอีกหนึ่งฝันที่เขาต้องการและอยากให้เกิดขึ้นแม้ความจริงแล้วเขารู้ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเขาก็เป็นเพียงแค่เด็ก7 ขวบเท่านั้นแต่วันนี้เราจะทำให้ฝันของเติ้ลเป็นความจริงที่จับต้องได้ เรามารู้จักกับชีวิตของเติ้ล และครอบครัวของเขากันก่อนนะครับ ก่อนที่เติ้ลจะเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศในเรื่องของความกตัญญูหนูน้อยคนนี้มีชีวิตแบบไหนกัน และผู้ที่ผลักดันให้ความช่วยเหลือทุกอย่างก็คือคนคนนี้ครับ
ผมเองในฐานะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้ดูแลเด็กทั้งโรงเรียน แต่ก็มาพบว่ามีเด็กคนหนึ่งคือน้องเติ้ลซึ่งอยู่ป.1 เนี่ย มีพฤติกรรมที่แปลกไปจากเด็กอื่นๆ คือแกไม่ค่อยเล่นซุกซน ไม่เล่นซุกซน แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆครู ก็เกิดความสนใจ เมื่อสนใจก็เลยได้พูดคุยกันลึกไปถึงที่บ้าน ก็ได้ทราบว่า เขาอยู่กัน กับยายกับน้ากับแม่อยู่ด้วยกัน 4-5 คน แล้วแม่เนี่ยเป็นอัมพาต ก็เลยได้มอบหมายให้ครูประจำชั้น ก็คือไปเยี่ยมบ้าน เมื่อไปเห็นสภาพจริงแล้วเนี่ย ก็ได้รับรายงานจากคุณครูประจำชั้นว่าแม่ของน้องเติ้ลเนี่ยป่วยมา 6 ปี เป็นอัมพาตทั้งตัวที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ ผมเองก็เลยเข้าไปดู พอไปดูไปพบก็เลยเกิดความ เห็นใจว่าชีวิตของน้องเติ้ลเนี่ย ในอนาคตจะเป็นอย่างไร
แค่ความกตัญญูต่อผู้เป็นแม่ยังไม่พอเติ้ลเป็นเด็กที่มีความโดดเด่นในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนลักษณะนิสัยเติ้ลยังเป็นที่รักของเพื่อนๆและครูเป็นอย่างมากทีเดียว
อ่านว่า
เยี่ยมบ้าน พอไปถึงบ้านก็เห็น เขาเล่นอยู่หน้าบ้านตามปกติแต่พอเปิดเข้าไปในห้องน่ะพอเห็นแม่เขาเนี่ยโอ้โหเรา แบบ ตื้นตันใจนะคะคือแม่เขาป่วยมากแต่เขาเป็นเด็กตัวเล็กๆที่เขาปฏิบัติแม่ได้ค่ะครูแบบซาบซึ้งมากเลยค่ะรู้สึกแบบตื้นตันใจมากก็เลยคิดว่าเราต้องเอาเคสของน้องเติ้ลนะคะไปรายงานผู้บริหารเพื่อจะได้รับการช่วยเหลือต่อไปนะคะครูก็แบบ รู้สึกว่าภูมิใจที่ว่านักเรียนตัวแค่นี้แต่เขาทำได้ทุกอย่างทำได้เกินหน้าที่ของเขา
ในทุกช่วงพักกลางวันเติ้ลจะรีบลงมารับประทานอาหารเพื่อที่เขาจะต้องรีบกลับบ้านไปทำภารกิจอีกหนึ่งอย่างที่เขาจะต้องกลับไปทำทุกๆวัน ภารกิจนั้นก็คือมาดูแลผู้เป็นแม่
ต้องการเลยนะครับสำหรับข้อตกลงใหม่ของ4 ภาค
3 ขวบ ตักน้ำให้กินป้อนขนม แต่ตั้งแต่ที่แม่ป่วยมาเขาก็ มีขนมห่อ มีขนมลูกอมเม็ดนึงเขาก็มากัดแบ่งนะคะ ตั้งแต่ที่เราออกจากโรงพยาบาลมา เขาก็มีผ้ากอดเขาผืนหนึ่ง ผ้าขนหนูอะค่ะ กับนมขวดหนึ่ง ก็มานั่งข้างเราทีเขาก็เอาขวดนมมาให้เรากินด้วย เขาอยากแบ่ง แต่ที่ดูแลจริงๆเลยคือตอน3 ขวบ เห็นยายตักน้ำให้กินแล้ว วันนั้นยายไม่ว่างอะค่ะ เราก็หิวน้ำเราก็เรียกยายตักน้ำให้กินหน่อยเขาก็นั่งมองยายก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาก็ตักมา หกมาเป็นทางอะค่ะ เดินมาก็หกมาเรื่อยเรา ก็กินนะคะเอาหลอดให้เขาก็เราก็ดูด หกก็ต้องรีบดูดให้หมดเร็วๆถ้าไม่งั้นเดี๋ยวตัวแม่เปียกหมด เขาก็จะเริ่มดูแลมาเรื่อยๆ
ตั้งแต่เขาจำความได้ เขาได้เห็นแม่อยู่ในสภาพนี้มาตลอดทั้งชีวิตแต่เติ้ลไม่เคยถามว่าแม่เป็นอะไร เขารู้แต่เพียงอย่างเดียวว่าเขาต้องดูแลแม่คนนี้ให้ดีที่สุด
กวาดบ้านแล้วก็ถูบ้านแล้วก็ช่วยยายเลี้ยงจิ้งหรีดครับ
อืมแล้วจิ้งหรีดนี่เราต้องทำอะไรบ้างอะ
เอาหัวอาหารละ เอาหัวอาหารให้มันกินแล้วก็ฉีดน้ำให้มันครับ
อ๋อแล้วงานบ้านอื่นๆนะคะช่วยทำปะ
ไม่ครับ
ทำอะไรบ้าง
ดูแลแม่แล้วก็ กวาดบ้านถูบ้านแล้วก็เช็ดกระจกครับ
อ๋อแล้วดูแลแม่นี่เราช่วยทำอะไรบ้าง
เช็ดตัวแล้วก็ป้อนข้าวแม่แล้วก็เอายาให้แม่กินครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ทำไมเราไม่
เด็กอายุเพียง7 ขวบกับสิ่งที่เขาทำกับสิ่งที่เขาคิดดูไปแล้วก็อาจจะเกินไปหน่อยสำหรับเด็กในวัยนี้นะครับ
คิดสิคะ บางทีน้องนั่งป้อนข้าวเราเงี้ยค่ะ ตอนเย็นๆ เลิกโรงเรียนกลับมาแทนที่จะได้ไปเล่นเหมือนเด็กๆทั่วไป เขาต้องมานั่งดูแลเรา บางทีเวลาที่เราท้อมากๆ เราก็คิดมากเหมือนกัน ถ้าเทียบกับแม่คนอื่น เด็กอายุ7 ขวบ แม่ต้องป้อนข้าวลูก ไม่ใช่ลูกมานั่งป้อนข้าวแม่ ลูกต้องได้ไปวิ่งเล่น แม่ต้องคอยตามดู ไม่ใช่ว่าให้ลูกมาดูแลแม่ เวลาลูกป่วย น้องเติ้ลไม่สบาย แม่ได้แค่นอนมองอะค่ะ กลางคืนแม่ตื่นขึ้นมาบางทีน้องเติ้ลไม่ได้ห่มผ้า แม่อยากห่มผ้าให้น้องแม่ก็ทำไม่ได้ บางทีเหมือนเรา เป็นภาระให้เขาเยอะมาก
ถึงแม้ชีวิตของเติ้ลอาจจะไม่ค่อยเหมือนเด็กในวัยเดียวกันแต่มันก็ทำให้เขากลับมีความรู้สึกว่ามันคือแรงผลักดันที่จะทำให้เขาต่อสู้เพื่อคนที่เขารัก และไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าด้อยไปกว่าเด็กคนอื่นที่มีครบและพร้อมมากกว่าตัวเขาเองสิ่งที่ทำให้เด็กคนนี้อยู่อย่างมีความสุขคือกำลังใจที่เขาสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของเขาเอง
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกสักกี่วันครับ
<laughs> แล้วทำไมเติ้ลชอบคำนี้อะทำไมถึงชอบอะ
เพราะว่ามันให้กำลังใจครับ
อืมก็เลยไปเขียนให้แม่เหรอหรือว่าไง
ครับ
อีกหนึ่งกำลังใจหลักที่เป็นกำลังหลักของครอบครัวคือน้าปลา เธอพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้ครอบครัวของเธอมีความสุขและความอบอุ่น แม้สิ่งที่เธอกำลังทำทุกวันนี้จะเป็นเหตุให้เธอต้องหย่าร้างกับสามี
คือหลักๆก็ดูแม่น้องก็คือ2 ชั่วโมงหรือถ้าเขาเจ็บเขาป่วยเขาปวดอะไรแบบนี้ก็คือต้องดูบ่อยคือต้องเฝ้ากัน งานบ้านก็หลักๆก็ต้อง ทุกอย่างอะกวาดบ้านถูบ้านล้างชามทำกับข้าวหุงข้าว ซักเสื้อผ้ารีดผ้าอะไรเงี้ยคือมันเป็นหลักๆอยู่แล้วที่ต้องทำคือบางทีก็มีว่าโอ๊ยทำไมเราอยากอิสระกว่านี้ คือมันน่าจะได้มีความอิสระกว่านี้ เราตัดชีวิตครอบครัวไปเนาะคือเหลือลูกคนเดียวพอละแฟนเรา ตัดไปละ แต่ว่าเวลาพักผ่อนก็ยังน้อยอยู่ดี ชีวิตก็คือเหมือน ตัดความอิสระ ยังไม่อยากคิดมาก อยู่ตรงนี้รับผิดชอบตรงนี้ไปก็โอเคละอยู่ได้ เป็นห่วงด้วยเป็นห่วงหลายๆอย่างเป็นห่วงยายด้วยยายก็ไม่แข็งแรง เป็นห่วงลูกสาวเขาก็ยังเล็กเนาะเขายัง ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มากอะ ยังสู้น้องเติ้ลไม่ได้ น้องเติ้ลนี่คือเขาจะดูแล ทั้งตัวเอง ดูแลทั้งแม่ ดูแลยายด้วยดูแลจิ้งหรีดด้วย คือเขาทำหลายอย่าง น้องมันยังไม่ท้อเลย เขายังอยู่ได้เลยเนาะเราก็ต้องอยู่ได้
ความสุขของคนในครอบครัวของเติ้ลจะไม่เกิดขึ้นเลย หากขาดศูนย์รวมของคนทั้งบ้านหลังนี้ นั่นก็คือคุณยายผู้นี้ครับ
สิ่งที่มีทุกข์เราก็ปล่อยวางมันไปนะ เอาวันข้างหน้าให้ดีก็พอสิ่งที่ผ่านไปเราจะไม่พูดถึงอย่างสิ่งที่ไม่ดี อย่างใครที่ทำไม่ดีเราก็จะไม่ย้อนกลับไปพูดให้ เจ็บปวดขึ้นมา คือเราจะเอาข้างหน้าให้ดีก็พอ อย่างคนทำผิดมาเราจะไม่ซ้ำเติมกัน คือวันที่ผิดไปแล้วก็ให้มันแล้วไป คือจะทำวันข้างหน้าให้ดีก็พอแล้ว เราก็บอกกันอย่างนี้ จ้ะอย่างสอนลูกสอนหลานเหมือนกันอย่างที่ผ่านมา อย่าง สมมุติว่าน้องเติ้ลทำผิด ยายให้อภัยนะแต่วันข้างหน้าน้องเติ้ลอย่าทำผิดอีกนะน้องตายเหมือนกัน ก็จะสอนกันอย่างนี้ทุกคนไม่ว่าแม่น้องเติ้ลหรือแม่น้องต่าย ก็จะบอกกันอย่างนี้คือสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนาะที่ผิดที่ไม่ดีเราจะไม่พูดถึง เราจะ คือจะเอาวันนี้กับวันพรุ่งนี้ให้ดีก็พอแล้ว อย่างไกลๆไปเราก็ยังไม่ อนาคตของเราที่ยังอยู่ไกลๆเราจะไม่พูดถึง จ้ะ
เหมือนทุกอย่างในครอบครัวนี้กำลังดำเนินไปด้วยดี แต่อีกไม่กี่ปีข้างหน้าครอบครัวนี้จะต้องพบกับทางเลือกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเติ้ลครับ
รู้ค่ะ ถึงตอนนี้พ่อเขาจะเงียบไป นานๆครั้งจะโทรมาที แต่เราก็จะสอนลูกตลอดว่าพ่อเป็นคนดี ถึงยังไงก็ให้รักพ่อ พ่อก็รักเขา แล้วเขาก็สักวันหนึ่งเขาก็ต้องไปอยู่กับพ่อเพื่ออนาคต เขาจะรับรู้ตลอด แม่จะสอนเขาไว้ตลอดว่าโตขึ้นต้นต้องดูแลตัวเอง ถึงจะอยู่กับใครเราก็ต้องดูแลตัวเอง เพราะว่าเราโตแล้ว อย่าเป็นภาระให้ใคร แม่จะสอนเขาแบบนี้ เขาไม่อยากไปคนเดียว คือเขาห่วงเรา เขาไม่ได้ห่วงว่าเขาจะไม่มีใครนะคะ แต่เขาห่วงว่าเราจะอยู่ยังไง นั่นคือความคิดของเขาอะ
แล้วถึงวันนั้น แล้วคุณแม่จะอยู่ได้ไหมครับถ้าไม่มีเขาอะ
ถ้าถึงวันนั้นถ้าเขาดูแลตัวเองได้ เราก็ต้องอยู่ได้ค่ะ แต่ตอนนี้เขายังดูแลตัวเองไม่ได้ ถ้าไปก็ห่วง กลัวเขาจะเป็นเด็กติดเกม กลัวเป็นเด็กมีปัญหา กลัวเป็นเด็กเกเรไม่มีใครสอน แต่ถ้าเขาโตพอที่จะดูแลตัวเองได้ หาข้าว ซักเสื้อผ้า คือดูแลตัวเองได้ นอนห่มผ้าเองได้ก็โอเคแล้วค่ะ แม่ก็ไม่ห่วงอะไรมาก
เติ้ลเติ้ลรู้ใช่ไหมครับว่าวันหนึ่งเติ้ลจะต้องไปอยู่กับพ่ออะแม่เคยบอกใช่ไหม
ครับ
เติ้ลอยากไปอยู่กับพ่อไหม
อยากครับ
อยากไป
ครับ
แล้วไม่ห่วงแม่เหรอ
ห่วงครับ
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้เติ้ลไปแล้วจะทำยังไงกับแม่
แล้วทำยังไงอะ
ทำไมเราถึงไม่กลัว ว่าต้องไปอยู่กับพ่อเราไม่ได้เจอแม่
อืม เพราะว่าพ่อเคยมาหาครับ
พ่อพาไปไหนบ้างไหม
หาครับ บางทีก็พาไปซื้อขนมบางทีก็พาไป อืม บางทีก็พาไปตลาดครับ
น้องเติ้ลทำอะไร
แสดงละครครับ
เอาไปแสดงวันไหน
แสดงวันแม่ครับ
อ๋อแล้วน้องเติ้ลแสดงเป็นอะไรครับ
แสดงเป็นสังครับ
อ๋อเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้จะได้แสดงจริงแล้ว
ไม่ครับ
อยากให้ใครมาดูเรื่องนี้บ้าง
คุณแม่แล้วก็น้าแล้วก็ น้องแล้วก็ ยายครับ
ในช่วงหน้าความฝันของเติ้ลจะเป็นอย่างไรเราร่วมทำเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเติ้ลพร้อมๆกัน วันนี้เป็นวันที่เติ้ลจะได้แสดงความสามารถที่ตัวเขาเองได้ฝึกซ้อมมาเป็นเวลานานนับเดือนเพื่อให้ทุกคนที่ได้มาร่วมงานในวันแม่ที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นได้มีความสุข มีความสนุกสนานทุกคนครับ
ก็ อยากไปดูน้องที่โรงเรียนนะคะ เพราะตั้งแต่แม่ป่วยมาไม่เคยเห็นโลกภายนอกของน้องเลย เห็นแค่อยู่ในบ้าน ไม่เคยรู้เลยว่าวันที่น้องอยู่ข้างนอก กับคนอื่นๆเขาเป็นแบบไหน อยากเห็นอยากเจอ แล้วก็ วันแม่ทุกปีน้องเขาได้กราบยาย แต่วันนี้อยาก ไปเห็นเขาอยากไปหาเขาอยากไปเซอร์ไพรส์เขา อยากรู้ว่าเขาจะดีใจไหมถ้าแม่ไปหาเขาได้
การแสดงมีตั้งแต่เด็กอนุบาลไปจนถึงประถมชั้นปีที่ 6 ทุกคนต่างตั้งใจในกิจกรรมนี้กันมากเพราะมันจะเป็นการแสดงความสามารถให้ผู้ปกครองได้ชมความสามารถของพวกเขากันครับ
วันนี้มีใครมาดูน้องเติ้ลบ้าง
มีคุณยายแล้วก็คุณน้าครับ
แล้วเติ้ลอยากจะแสดงให้คุณแม่เห็นไหม
นะครับ
สมมติว่าถ้าวันนี้แม่มาดีใจปะ
ดีใจครับ
ดีใจมากแค่ไหน
ดีใจมากที่สุดในโลกครับ
แล้วเติ้ลจะทำยังไงกับแม่มั่งถ้าแม่มาถึงเนี่ย
ผมจะกราบแม่ครับ
ถึงแม้การแสดงในวันนี้แม่จะไม่ได้มาดูเติ้ลแต่เขาก็แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ เพราะเมื่อใดที่เขาได้รับหน้าที่อะไรจากครูหรือคนที่บ้านที่มอบหมายมาให้เขาก็จะทำหน้าที่ที่เขาได้รับอย่างเต็มที่และก็เต็มความสามารถ
อยากให้เขามาเห็นลูกเขาตอน ลูกเขา กราบแม่ที่นี่นะคะ ดีใจ แล้วก็ตื่นเต้น <laughs> พ่อแม่เขาไม่เคยมาให้ลูกเขากราบเลยก็มีแต่ยายกับน้า
และระหว่างการทำกิจกรรมของเติ้ลดำเนินไปนั้น เราก็เริ่มปฏิบัติการสร้างความเซอร์ไพรส์ให้เติ้ลครับ ทีมงานได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่จากคุณหมอและเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลบำเหน็จนรงค์มาประเมินอาการของคุณแม่น้องเติ้ล
เพราะฉะนั้นทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล นายแพทย์ประสบสุขพุทธพิทักษ์กับทางท่านนายอำเภออภิวัฒน์จันมณีเนี่ยนะครับก็ได้ให้ความสำคัญแล้วก็เห็นชอบที่จะมอบหมายให้ทีมงานนะครับได้รับผิดชอบภารกิจนี้โดยการนำรถ ambulance พร้อมกับ พยาบาลแล้วก็ ชุดฉุกเฉินทั้งหมดเนี่ยนะครับออกมาสนับสนุนในกิจกรรมครั้งนี้ครับ
เมื่อทุกอย่างไฟเขียวก็ถึงเวลาที่เขาทั้งสองคนรอคอยกันแล้ว ทุกอย่างถูกปิดเป็นความลับ เพราะเติ้ลเขาเชื่อมาตลอดว่าภาพที่เขาวาดไว้ว่าจะได้ไหว้แม่ที่โรงเรียนเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆ ไม่มีทางเป็นไปได้ ดังนั้นทุกคนต่างต้องทำทุกอย่างให้ดูเป็นปกติที่สุด ถึงแม้จะรู้สึกดีใจมากแค่ไหนในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เด็กยอดกตัญญูคนนี้ได้เป็นของขวัญในวันแม่
นั่น เอาละครับ คุณแม่ ที่เคารพ นะครับ เข้ามาร่วมงาน วันแม่ ประจำปี
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
น้องเติ้ลกำลังแสดงอยู่เลยเป็นพระเอกด้วยคุณแม่ นานแค่ไหนแล้วคะที่ไม่ได้ออกมาอย่างนี้เนี่ย
6 ปีแล้วค่ะ
เร็วเปรี้ยวอ่ะ อุ่นใจเนาะ
ค่ะ เกรงใจด้วยค่ะ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้
เต็มใจ
ไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะได้ออกมาดูลูกตัวเองนะคะ
วันนี้ ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับทาง โรงพยาบาล
และวินาทีสุดสำคัญก็มาถึงแล้วครับ
น้องเติ้ลน้องเติ้ลเนี่ยเทียบกับเวทีตรงนี้ครับเทียบมาตามนี้เลย นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็มีแม่อีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งให้การอบรมเลี้ยงดูได้เป็นลูกผู้ชายของเขาได้เป็นอย่างดียิ่งนะคะ จึงเป็นที่รักของชุมชนเป็นที่รักของครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ครับ น้องเติ้ลน้องเติ้ลเด็กชายพัฒนพล
น้องคนนั้นก็คือเด็กชาย
น้องเติ้ลอ่านได้ไหมอ่านดังๆลูก
ไม่ต้องร้องครับ
แม่ใจดี อ่านที่แม่ใจดี
แม่ใจดี
ที่ฉัน
ที่ฉัน
ขึ้น
อ่านสิลูกแม่ใจดี
แม่ใจดี
ที่ฉันเกิดมาได้
ที่ฉันเกิดมาได้
ก็เพราะแม่
ก็เพราะแม่
อ่านดังๆลูกฉันรักแม่ที่สุด
ฉันรักแม่ที่สุด
อ่านฉันรักแม่ที่สุด
ฉันรักแม่ที่สุด
ในหัวใจ
ในหัวใจ
ฉันรักแม่ครับ
ฉันรักแม่ครับ
กอดแม่หน่อยลูก หอมแก้มแม่หน่อยเร็ว
ให้เจ้า ให้เจ้า ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่
มือน้อยของเด็กชายวัย7 ขวบ ที่ถือดอกมะลิพร้อมโอบกอดผู้เป็นแม่ด้วยใจรักยิ่ง มันทำให้เราได้เห็นอะไรหลายอย่าง บางทีการเป็นคนกตัญญูรู้คุณรักบุพการี ไม่ใช่เรื่องที่เราจะสอนกันได้ด้วยวาจา หัวใจที่ผูกพันกันเท่านั้นครับ ที่หล่อหลอมสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา เชื่อว่าอนาคตของหนูน้อยผู้นี้ เขาจะมีชีวิตที่สดใสแน่นอน คุณผู้ชมเห็นด้วยเหมือนกันไหมครับ
ใจมาก ปกติแม่คนหนึ่งนะคะ รักลูกโดยที่ไม่มีข้อเงื่อนไขอยู่แล้ว ไม่ต้องให้ใครมาจ้างให้รัก ไม่ว่าลูกจะ พิการ ไม่ว่าลูกจะขี้เหร่ ปากเบี้ยวหูแหว่ง ทุกคนคือเป็นแม่แล้วคือลูกเกิดมาแล้วคือรักใช่ไหมคะ แต่พอมีคนมาชมเชยลูกเราว่าลูกเราเป็นคนดีนะ เป็นคนเก่งนะ มันจะมีความสุขเพิ่มขึ้นมา มันไม่ใช่แค่บวกเพิ่ม1หรือ2แต่มันเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ เป็นคูณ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 ขึ้นมาอีก เยอะแยะ มันเกินกว่าคำว่าภูมิใจอะค่ะสำหรับน้องเติ้ล คือแม่ไม่ได้เป็นปกติเหมือนแม่คนอื่นๆเขา พอ มีคนมาชมลูกเราแบบนี้ เราเลี้ยงลูกได้ขนาดนี้ มันเกินความคาดหมาย
The Living เพชรเกษมคอนโด New Gen ใกล้ MRT ภาษีเจริญ 200 เมตร จองวันนี้เริ่มผ่อนปีหน้า ราคาเริ่มต้น 1,880,000 บาท ลงทะเบียนผ่าน QR Code หรือโทรตอนนี้ รับส่วนลดทันทีเริ่มต้น 100,000 บาท เมื่อจองและทำสัญญาที่โครงการถึง 31 ตุลาคมนี้